สวัสดีค่ะ วันนี้คอนเทนต์ของเรานะคะ เป็นคอนเทนต์หวานๆหน่อยนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าคนที่เพิ่งได้เจอพบรักใหม่นะคะ ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เขาจะเป็นความรักที่ดีสำหรับเราได้ไหมนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะจำได้ไหมว่าหัวคอนเทนต์อะไร เขาคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ จะเป็นความรักที่ดีกับเราได้ไหม ก่อนที่เราจะมาเฉลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดหัวใจที่สำคัญคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะนะคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะว่าใครได้ไพ่ใบไหนนะคะ โอเค กองที่หนึ่ง สอง สาม เลือกให้ดีนะคะ กองที่หนึ่ง สอง สาม จำไว้นะว่าใครเลือกกองอะไรนะจ๊ะ เรามาดูกองที่หนึ่งกันนะว่าเขาเนี่ยจะเป็นความรักที่ดีของเราไหม เรามาดูซิกองที่หนึ่งนะคะ อุ๊ย กองที่หนึ่ง อุ๊ย โอ้ย โอ้ย เขาจะเป็นความรักที่ดีของเราไหม เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ตอนแรกกับพูดง่ายๆเลยกองที่หนึ่งนี้น่าจะ happy ending มาก เขาจะเป็นความรักที่ดีของเรามากมาก แต่ติดอย่างเดียวค่ะ เขายังไม่ได้เลิกขาดกับมือที่สาม คิดว่าดีไหมอะคะ เขารักเรามาก เขาปลอมตัวเหมือนเป็นคนดี เหมือนรักเรามากๆ เหมือนปลอมตัวเป็นคนดี เรานี่เป็นนางฟ้า เราเป็นเจ้าชายนะคะ ดีดีกับเรานะคะ แต่สุดท้ายค่ะ เขาก็ยังตัดมือที่สามไม่ได้ ก็คงยังเป็นความรักที่ดีกับเราไม่ได้ คือหลอกลวงนะคะ มากองที่สองค่ะ เขาจะเป็นความรักที่ดีกับเราไหม ได้ไหมนะคะ กองที่สองนะคะ เขาคนนี้จะเป็นความรักที่ดีกับเราได้ไหม เขาคนนี้เป็นความรักที่ดีกับเราได้ค่ะ ตอนแรกๆเขาอาจจะดูเหมือนไม่ใส่ใจนะคะ เหมือนจะไม่ค่อยใส่ใจแต่บอกเลยว่า ถึงเวลาแล้วเขาจะรักเราดี รักเรามาก รักเราดีกว่าคนที่มาทำดีตอนแรกเลยนะคะ เขาจะค่อยๆดีนะคะ เป็นความรักที่ดีได้เลยค่ะ เป็นความรักที่ puppy love มากนะคะ แบบจริงใจรักเดียวใจเดียวประมาณนี้ค่ะ ตอนแรกดูเหมือนไม่สนใจ มากองที่สามค่ะ เขาจะเป็นความรักที่ดีกับเราได้ไหม คือตอนแรกเอาจริงอ่ะ เขาเพิ่งอกหักรักคุดมาแหละ เพิ่งเลิกกับแฟนมาแหละ เขาเพิ่งตรอมใจมาแหละนะคะ เขาก็ยังเป็นทุกข์อยู่นะคะ แต่จะบอกว่าในอนาคตอันใกล้ เขาเป็นความรักที่ดีได้แน่นอนค่ะ เขาจะพอเขาตัดใจได้แล้ว สักพักอะเขาก็จะรู้สึกว่า เออ ตัดใจได้แล้ว ต้องตัดใจแหละ ต้องมารักกับคนนี้แล้ว ต้องมารักกับเราแล้ว และสุดท้ายเขาจะค่อยๆนะคะ สร้างนะคะ ความรักที่น่ารักกับเรา น่ารักกับอุ่น คนนี้เป็นความรักที่ดี อ่า ที่สำคัญนะคะ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ อยากให้แชร์มากๆนะคะ ยิ่งแชร์ทำให้เราได้มีคนอื่นที่แบบได้ดูเราเนาะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะนะว่าใครได้กองไหน ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรบอกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ